ครอบครัวของลุงนาคแกมีควายอยู่3ตัว และลูกควายอีกตัวหนึ่งเป็น4เอาไว้ใช้งานในการเทียมเกวียนขนเอาของป่าออกไปขายในตัวเมือง นอกจากของแกเองแล้วก็ยังจะเก็บรวบรวมของชาวบ้านและพรานคนอื่นๆไปขายด้วยเมื่อขายได้แล้วแกก็จะนำเอาเงินที่ได้ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้หยูกยาจำเป็นตามที่ชาวบ้านได้สั่งเอากลับมาด้วยรวมทั้งกระสุนดินดำที่มีความจำเป็นในการใช้ล่าสัตว์ซึ่งตัวของลุงนาคเองแกก็ยังเป็นพรานล่าสัตว์ด้วย หลายครั้งที่แกจะเอาควายไปผูกเลี้ยงทิ้งไว้ข้ามคืนที่ชายป่าเมื่อแกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า ช่วงสายของวันรุ่งขึ้นถึงจะออกมานำเอาควายที่ล่ามไว้กลับเข้าหมู่บ้านไม่เคยมีอะไรจะเข้าไปทำร้ายควายของแกได้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ป่า ทุกคนในหมู่บ้านแถบนั้นย่อมรู้ดี ว่าลุงนาคแกมีอาคมเข้มขลังแม้แต่ควายที่เลี้ยงไว้ก็ยังสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ เมื่อมีบางอย่างที่หลายคนได้ยินว่าไม่ปกติก็ไม่แปลกที่จะมีคนแอบมาลองของแกอยู่เป็นประจำ พรานที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันถึงแอบเข้าไปเพื่อจะลักเอาควายของลุงนาคไปแต่กลับเข้าไปพบเจอกับควายประหลาดที่มีดวงตาแดงฉานที่อยู่ในฝูงพุ่งกระโจนเข้าใส่ขวิดจนกระเด็นออกไปจากฝูงทันทีจนเกือบตายมาแล้วนอกจากคนก็ยังมีสัตว์นักล่าอย่างเสือโคร่งที่ปกติมันไม่ค่อยจะออกมาหากินไกลๆจากป่าลึกมากนัก ไม่รู้ว่าหลงเข้าไปเพื่อจะจับเอาลูกควายเพียงตัวเดียวไปกินแต่กลับไปเจอกับลูกควายที่จู่ๆก็ขยายตัวใหญ่โตมากกว่าเสือโคร่งถึง2 เท่า ดวงตาแดงฉานผิดธรรมชาติลูกควายร่างยักษ์ไล่ขวิดเสือโคร่งจนต้องหนีกระเจิงแต่ก็ยังถูกลูกควายไล่ขวิดหายเข้าไปในป่าด้วยความซุกซนตามประสาแต่ไม่นานก็วิ่งกลับมาที่เดิมไอ้ลายเสือโคร่งนั่นก็หนีตายรอดไปได้เล่าลือกันไปทั่วว่าควายของตานาคแกเป็นควายอาคมแม้จะเห็นกันว่าเป็นควายธรรมดาทั่วๆไปก็ตาม ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับควายของลุงนาคอีกเลย เมื่อแกเก็บสะสมของป่าและชิ้นส่วนของสัตว์ป่าได้ตามที่ต้องการแล้ว ชาวบ้านและพรานคนอื่นๆก็รู้เวลาที่จะนำเอาข้าวของตนเองมาฝากลุงนาคเพื่อเอาไปขายจนเกือบจะเต็มลำเกวียนรุ่งเช้าแกก็เทียมควายยกโขยงกันเดินทางลัดเลาะไปตามป่าเพื่อไปหาเส้นทางออกตรงไปที่ตัวเมืองตามภารกิจที่แกทำอยู่เป็นประจำเมื่อเข้าไปถึงในตัวเมืองของทั้งหมดก็จะมีพ่อค้ามารับและตีราคาให้จนหมด แกไม่ต้องเอาของไปเล่ขายแต่อย่างใด เป็นแบบนี้ทุกครั้งด้วยความที่เชื่อใจกันมานาน ส่วนของที่แกต้องการจะนำเอากลับไปที่หมู่บ้าน แกก็จะให้พ่อค้าจัดการหาให้จนครบทุกอย่าง ทั้งสองฝ่ายค้าขายกันมานานด้วยความเชื่อใจ จึงมีความสะดวกสบายมากขึ้น เพราะหากจะเอาควายเข้าไปเพ่นพ่านในตัวเมืองนานๆ ก็จะเป็นที่ยุ่งยาก เมื่อแกได้ของตามที่ต้องการแล้วจนครบ แกก็ออกเดินทางมาหาที่พักค้างคืน ตามวัดที่มีอยู่ทั่วๆไป รุ่งเช้าจะได้เดินทางกลับไปที่หมู่บ้าน แกเลือกพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งดูว่าเป็นวัดร้างที่แกแวะอยู่เป็นประจำ เป็นวัดเล็กๆที่มีหญ้าและต้นไม้ขึ้นปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ แถมยังอยู่ไกลจากหมู่บ้านจนแทบจะกลายเป็นป่าไปแล้ว ทุกครั้งที่เดินทางเข้ามายังตัวเมือง แกก็จะผ่านวัดนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายด้วย ช่วงค่ำแกก็ได้ก่อกองไฟเอาไว้ให้ควายเพื่อความอบอุ่น เพราะว่าอากาศออกจะเย็นๆไปบ้างในช่วงกลางดึก ก่อนที่แกจะนั่งย่างเนื้อแห้งที่เตรียมมาด้วย กินเพื่อประทังความหิว ระหว่างนั้นกลับได้ยินเสียงสวดมนต์ดังแว่วเข้ามา ลุงนาคแกพยายามมองฝ่าความมืดไปทั่ววัดที่รกครึ้ม แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีกองไฟหรือว่าดวงตะเกียงให้เห็น ถ้าเป็นพระธุดงค์ก็คงจะไม่น่ามาอยู่มืดๆแบบนี้ เพราะยังหัวค่ำอยู่แท้ๆ เมื่อไม่เห็นแกก็ไม่ได้สนใจ ขยับเอาปืนคู่กายเข้ามาอยู่ใกล้ๆมือ เผื่อว่าจะเป็นบางอย่าง ทุกพื้นที่ในสมัยก่อนนั้น คาดเดาได้ยากว่าจะไปพบเจอกับอะไรแน่ ไม่ว่าจะเป็นโจรป่าเสือร้ายปล้นฆ่า พวกคนที่มีอาคมขลัง ก็ยังชอบลองของกันอยู่บ่อยๆ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ร้ายที่มีอยู่มากมาย ยิ่งพวกผีป่าผีไพรด้วยแล้ว ทำเอาพรานหลายคนที่จิตไม่แข็งพอ กลายเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วก็หลายคน แกไม่เคยประมาท ไม่ว่าจะอยู่ในเรือนของตนเองก็ตาม เคยมีของหล่นลงมาที่กลางหลังคาในช่วงกลางดึก เสียงดังโครม ขณะที่แกกำลังหลับสบายสบายอยู่ แกก็เลยโมโหคว้าเอาก้อนหิน ขว้างปาออกไปที่หน้าต่างท่ามกลางความมืด รุ่งเช้าถึงได้มีพรานรุ่นใหญ่ในหมู่บ้าน เข้ามาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ มาพร้อมกับลูกชายที่ตามหัวและใบหน้า มีแต่รอยปูดโปนเขียวช้ำไปทั่ว จากก้อนหินของลุงนาคที่แกได้ลงอาคมเอาไว้ พุ่งตามของอาคมที่เด็กหนุ่มนั่นส่งมาลองของกับแก ด้วยความคะนอง เพราะอยากจะลองกิตติศัพท์ของลุงนาค ของทุกอย่างในเรือนของแกได้ลงอาคมเอาไว้หมด ไม่เว้นแม้แต่สากกระเบือ ก็เพราะว่ามันจะมีไอ้พวกแบบนี้นี่แหละ มาลองดีอยู่เป็นประจำ ขณะที่นั่งกินเนื้อแห้งไปเพลินๆ จนอิ่มหนำดีแล้ว แกก็ขึ้นไปเอนนอนพักผ่อนอยู่บนเกวียน ปล่อยให้กระดิ่งที่คอควายดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่แบบนั้น จนเผลอหลับไป มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ควายส่งเสียงร้อง พากันแตกตื่น แกลืมตาขึ้นดูก็เห็นว่าควายทั้งสามตัว ไม่เว้นแม้แต่ลูกควายที่ขยายจนโตเท่าๆกันกำลังถูกไอ้ลายพาดกรที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน พุ่งเข้าขย่ำกระชากจนกระเด็นกระดอนไปไม่เป็นท่า ควายของตนไม่เคยมาเสียท่าแบบนี้มาก่อน และดูเหมือนว่าไอ้ลายพาดกรนั่น มันจ้องจะเล่นงานเอาลูกควายที่แม้จะตัวใหญ่โตให้ได้ ตามสัญชาตญาณของสัตว์นักล่า จะเล่นงานกับตัวที่มันคิดว่าอ่อนแอมากที่สุด ควายอีกสามตัวที่ดวงตาแดงฉานด้วยอาคมในตัว ก็ยังถูกคมเขี้ยวของมันกัดเหวี่ยงกระเด็นออกไปทุกครั้ง จนมันลากเอาลูกควายที่ตัวใหญ่โตนั่นออกไปได้ แม้ว่าจะไม่พบว่าควายตัวไหนมีบาดแผลหรือว่าบาดเจ็บ แต่ก็สู้พละกำลังอันมหาศาลของไอ้ลายพาดกรตัวนั้นไม่ได้ มันคงไม่ใช่เสือป่าทั่วๆไปแน่ ไม่มีทางที่มันจะเข้ามาใกล้ในเขตเมืองแบบนี้ ยิ่งควายของตนลงอาคมไว้ทุกตัว มันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆ อย่างไม่ต้องสงสัย ก็คงจะมีคนมาลองดีกับตนเข้าอีกแล้ว ลุงนาคแกนั่งบริกรรมอาคมขลังของตนเองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลงมาจากเกวียนแล้วไปถอนเอาหญ้าสดที่อยู่ใกล้ๆมือ ขึ้นมาเป่าพรวดพรวดลงไปสามครั้ง แล้วก็เดินเอาไปให้ควายทั้งสามตัวกินจนหมด ดวงตาของมันทั้งสาม จากที่แดงฉานก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเข้ม ส่องประกายราวกับไฟฉาย ทั้งสามหันขวับ พากันพุ่งกระโจนตามไอ้ลายเสือสมิงนั่นไปทันที ผ่านไปไม่กี่อึดใจ ก็ได้ยินเสียงโครมครามดังลั่นอยู่ที่ป่าท้ายวัดร้างนั่น แสงจากดวงตาของควายอาคมทั้งสามสว่างวูบวาบไปทั่วบริเวณ ทั้งเสียงต้นไม้หักล้มและเสียงร้องคำรามของเสือ แต่เป็นเสียงคำรามที่ออกมาด้วยความเจ็บปวด ลุงนาคแกเดินตามแสงนั่นไป ก็เห็นควายอาคมของตนลุมไล่ขวิดร่างของไอ้ลายเสือสมิง จนกระเด็นไปมาแทบไม่ตกถึงพื้น ถูกขวิดกระเด็นลอยไปลอยมาอยู่บนอากาศ แถมยังได้ยินเสียงร้องโอยดังขึ้นมาฟังได้ชัดเจน จนสุดท้ายร่างที่เห็นว่าเป็นไอ้ลายเสือสมิง ก็หล่นตบลงมาที่พื้นฝุ่นตลบ ร่างของมันบิดเบี้ยวหงิกงอด้วยอาการจุกเสียด แล้วก็ค่อยๆหดตัวย่อเหลือเพียงแค่ร่างของพระธุดงค์เฒ่า ที่มีรูปร่างผอมบักโกรกจนแทบจะเหลือแต่โครงกระดูก ผ้าจีวรที่นุ่งห่มก็ขาดวิ่นไม่เป็นชิ้นดี แม้ว่ามองดูจะไม่เห็นบาดแผลตามร่างของพระเฒ่านั้น แต่กลับมีรอยเขียวช้ำไปทั้งร่าง เลือดสีดำทะลักออกมาจากปากและจมูก บ่งบอกว่าพระรูปนี้ถลำลึกในอาคมอวิชชาไสย์ดำ จนถึงขั้นเลือดกลายเป็นสีดำไปแล้ว ไม่ทันได้มีโอกาสได้พูดคุยอะไรกัน ร่างของพระธุดงค์เฒ่านั่นก็ขาดใจตายไปซะก่อน รุ่งเช้าลุงนาคถึงได้เดินสำรวจไปตามวัด ก็ไปพบกับเศษซากของโครงกระดูกอยู่กองหนึ่ง ที่มีทั้งของสัตว์และคน ที่ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว น่าจะถูกพระเสือสมิงนี่ฆ่าตายแล้วก็กิน มันน่าจะเพิ่งมาอยู่ที่วัดร้างนี่ราวๆสักเดือนหนึ่งเห็นจะได้ แต่มันก็ฆ่าคนไปหลายชีวิตแล้ว สมควรแล้วที่ต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ แกจัดการเผาเศษซากโครงกระดูกพวกนั้น รวมทั้งร่างของพระเสือสมิงเฒ่านั่นด้วย แล้วก็ทำพิธีสะกดวิญญาณของมันเอาไว้ บรรจุเข้าในก้อนหินที่กำกับไว้ด้วยอาคมขลัง ยัดใส่ไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ แล้วแกก็จูงควายไปเทียมเกวียน ออกจากวัดร้างนั่นไปทันที กว่าจะกลับไปถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบ 2 ทุ่ม โดยที่แกไม่ได้แวะพักที่ไหนอีกเลย นี่ยังถือว่าเป็นเพียงแค่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้น ที่แกได้มาพบเจอกับเรื่องราวแบบนี้ ในช่วงชีวิตของแกที่ผ่านการเป็นพรานมา แกเจออะไรมามากกว่านี้เสียอีก